ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เช้านี้ก็ยังอยู่ในห้วงของ พยากรณ์อากาศว่า พายุฤดูร้อนนะครับตอนนี้เราก็เนื่องจากพายุฤดูร้อนด้วยแล้วก็ เมื่อเช้านี้ รีบมาตัดหญ้านะครับเพราะว่าวันสงกรานต์นะครับช่วงนี้ เครื่องตัดหญ้าพังนะครับเหล็กหักนะครับ ก็เลยตัดบ่ได้นะครับตัดได้อยู่ประมาณจะเคิงแถวนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เลยพอดีได้เดิน เขาเอิ้นนี่ยัง ก็เลยปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเลี้ยงมื้อนี้เป็นการ ปล่อยแปลงนะครับปล่อยแปลงนะครับนี่ซึ่งปล่อยแปลงของเรานี่เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับเบิ่งหญ้าแพงโกล่ามันลามออกไปนะครับเนี่ยมันลามออกไปเลยเห็นไหมเนี่ย หญ้าแพงโกล่านะครับมันลามออกไปเดี๋ยวจะให้มันลามออกไปเต็มพื้นที่นี่แหละนี่คือลามอันนี้คือมาลงลวดไฟฟ้าไว้แปลงแพงโกล่าของเรานะครับนี่ เอาเข้ามาข้างในนี้นะครับนี่ แปลงแพงโกลาของเขานะครับติดกับสระนะครับติดกันกับสระ ประเด็นอยู่ที่ว่าเราลงลวดไฟนะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นวิธีการลงลวดไฟนะครับเวลาจะให้วัว ให้งัวข้ามไปกินแปลงนั้นโดยเขาสิบ่อยากไอ้ยังก็เคยไหมเป็นช่องไว้ยังผมสิมักเฮ็ดจังซี่นะครับนี่ เดินลวดนี่เดินลวดขึ้นถึงเทิงนะครับนี่ปักสายไปนี่เห็นบ่ครับนี่ ผมเซตไปคล้ายซุ้มประตูนะครับนี่ทำเหมือนซุ้มประตู ปักขึ้นไปข้างบนแล้วก็ปูนดึงไป งัวมันก็สิลอดขามานี่แหละครับลอดไปลอดมาแต่ว่าพวกนี้ข้างล่างก็ไฟก็ยังอยู่ได้นะครับหมายถึงว่าตัด ผมชอบทำอย่างนี้นะครับเวลาเหมือนกันเวลาที่ผมเอาลงไปแปลงหญ้าพวกนี้ผมก็จะทำยกเป็นซุ้มประตูขึ้นสูงๆอย่างเงี้ยเพื่อวัวไม่ให้วัวเห็นนะครับนี่ ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่ไม่ต้องห่วงนะครับประตูเข้าประตูออกเวลาเขาล้อมเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาเราล้อมเป็นวงกลมนะครับ อาจสิพอประตูเข้าประตูออกเนี่ยเขายกขวมเลยนะครับยกเห็ดเป็นสุ่มขวมไปเลยนะครับแล้วก็เดินสายไฟปลายก็ใช้ท่อ PVC นะครับใช้ท่อ PVC หมักไว้ ปิดปลายไว้ ทำเป็นซุ้มลงมาอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปม้วนฟางมาไว้ม้วนหญ้าไปให้แม่วัวเลือดร้อยหนึ่งตัวแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ม้วนนะครับอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจะพาไป ดู รถตัดหญ้าที่มันพังนะครับว่าที่เราใช้มามีพังอะไรบ้างนะครับปีนี้ใช้หนักมากแล้วก็ประเด็นปัญหาก็คือช่างไม่อยู่นะครับช่างไปไถนา ก็เลยบ่ได้เชื่อมาเลยเอางั้นก็พรุ่งนี้มันแล้วกันวันนี้ก็เอาให้มัน แค่นี้ไปก่อนไปชมกันครับ ครับผมก็ลงมาถึงแปลงหญ้าแล้วนะครับนี่ ตัดไปเมื่อเช้านะครับวันนี้ครึ้มทั้งวันแน่นอนนะครับถ้ามีฝนก็น่าจะลินๆนี่ เครื่องก็ แตกหักนะครับนี่ ดูนะครับส่วนนี้ ชุดนี้นะครับนี่ หักเลยนะครับเนี่ย รอยเชื่อมปีนะครับข้างในน่าจะเหล็กหักนะเดี๋ยวต้องเอาไปดามนะครับต้องดามเป็นตัวที ข้างนอกข้างในแล้วพอดีช่างไปไถนานะครับรับจ้างไถนา ก็ ของเราก็ เคยประสบปัญหาหลาย ครั้งแล้วครับกากบาท2 ครั้งตุ๊กตาตัวนี้1 ครั้งเอ้า ตัวนี้ไปใส่อีกแล้วนี่ ต้องหาอะไรมาอุดไว้นะครับตรงนี้ ไม่รู้น็อตไปไหนนะฝนตกแล้วก็น้ำเข้าก็เป็นปัญหานะ นี่นะครับ ก็รอช่างนะครับเนี่ยตัดได้แค่นี้แหละ น่าจะได้1 ก้อน2 ก้อน3 ก้อน 3 ก้อนเอาไปให้วัวเลือดร้อยก้อนหนึ่งแล้วก็เหลือก็ไป2 ก้อนแล้วก็ปล่อยแปลงไทยเล็มป่ะ ม้วนกัน ครับก็ปล่อยวัวมาแล้วครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ เพิ่นว่าเมื่อเช้านี้ที่เครื่องพังเครื่องตัดหญ้าพังนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ เขาเรียกว่าอะไรนะรีวิวเครื่องตัดหญ้าให้ดูนะครับว่า ข้อควรบำรุงรักษาหรือว่าข้อควรซ่อมแซมจะอยู่ตรงไหนดัดแปลงตรงไหนถึงจะใช้ได้ดีนะครับสำหรับเครื่อง ที่ผมใช้อยู่นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหานะ อาจจะมีปัญหาหลายคนนะครับที่ใช้เครื่องนี้แล้วก็ ใช้ได้ไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนที่ผมซื้อมาที่แรกมันก็ใส่ว่าคล่องตัวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับนี่ มาแล้ววันนี้ก็ได้แค่3 ม้วนนะครับ3 ม้วนม้วนที่4ก็เอาไปให้แม่วัวเลือดร้อยที่ว่าให้นมลูกนะครับ แล้ว ในคอมเมนต์ ใน YouTube ก็มีสมาชิกถามมาว่า แปลงหญ้าที่ผมปลูกหญ้าไหนเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะครับได้ถมที่ถมอะไรเนี่ยไม่ได้ถมนะครับเป็นพื้นที่นาเดิมนะครับ พื้นที่นาเดิมที่เราทำนาอยู่แล้วแหละเราเลิกทำนาแล้วก็ ปลูกหญ้านะครับแค่นั้นแหละไม่ได้ถมไม่ได้อะไรนะครับนี่แต่ก่อนก็เป็นพื้นที่แปลงนานะครับเนี่ยยังเป็นห้อยร่องรอยนาอยู่ครับนี่คันแท้นะครับเนี่ยแปลงนาหมดนะครับแต่ว่ามันโน้นนี่ถนนนะครับนี่ ถนนขั้นระหว่างหมู่บ้านนะครับนั่นก็หมู่บ้านแล้วก็นี่ก็หมู่บ้านนะครับตีนหมู่บ้านนะครับผมก็เลยบอกว่าที่ผมเคยเนี่ย เคยพูดไว้ตลอดว่า ของผมนี่จะได้เปรียบเรื่อง พื้นที่นะครับเรื่องพื้นที่ผมจะได้เปรียบเรื่องพื้นที่นะวัวผมมันจะถ้ามันร้องเรียกกันอย่างนี้คือมันมีหม่องไปนะครับมันเข้าไปอย่างไหนนะครับ3 ก้อนที่ผม ม้วนมาไว้มันก็จะไม่ค่อยกินหรอกเดี๋ยวมันเข้าไปแทะเล็มหญ้าแพงโกลาข้างในนะครับเดี๋ยว จะพาถ่ายให้ชมเดี๋ยวว่าผม จะไปเอา หญ้าให้วัวเลือดร้อยก่อนนะครับ ครับนี่เอาหญ้ามา ให้วัวแม่เลือดร้อยแล้วนะครับนี่ม้วนหนึ่งนะครับม้วนหนึ่งใส่กับ กระบะปูนนะครับเพราะว่า ปกติเราจะใส่นี่ครับเรามีตาข่ายนะอยู่ด้านใน ต้องบอกก่อนนะครับอยู่ด้านในนี้เรามีตาข่ายใส่นะ ถักเองนะครับตาข่ายใส่ หญ้าใส่ฟางนะครับแต่ว่ามันหนักครับยกใส่บ่ไหวนะครับแล้วก็เข้าไปด้านในไม่ค่อยได้ แม่วัวมัน เขาเรียกยังไง หวงลูกนะครับเนี่ย13 ปีนะครับแม่วัว13 ปีเลือดร้อยกรมท่าพระประมูลมาจากท่าพระนะครับตอนประมูลออกมาตอนนั้น ท้อง3 เดือนนะครับตอนนั้นท้อง3 เดือน ตอนนี้ก็ เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นนี่แหละ อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ใน ห่วงที่13 ปี เนาะให้ลูกได้นะครับให้ลูกได้ เป็นรอบ นี้รอบเดียวที่ผมประมูลมานะครับผมไปหลายครั้งนะ ผมไปเก็บบรรยากาศมาฝากหลายครั้งนะครับแล้วก็ไป หลายครั้งอยู่แต่ไม่ได้ประมูลนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนั้นเป็นอะไรถึงไม่ประมูลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า รอบนี้ก็เลยได้ประมูลมาแล้วครับ อันนี้เป็นคอกวัวนะครับที่เรากั้นไว้นะครับสำหรับให้วัวออกลูกนะครับข้างในก็เข้าไปได้นะแต่แม่วัวไม่เข้าไปนะครับ แม่วัวไม่ค่อยเข้าไป ว่าเราเอาหญ้าไว้ให้ตรงนี้วัวมันก็จะอยู่กับลูกตรงนี้ คอกก็จะชื้นแฉะนิดนึงนะครับชื้นแฉะนิดนึง แล้วก็จะแจ้งทาง กรมท่าพระนะครับว่าอะไรนะ วัวของเราได้ออกลูกแล้ว วัวเขาได้ออกลูกแล้วนะครับ กินหญ้าดีนะครับแม่นี้กินหญ้าดี วัวเราได้ออกลูกแล้วก็จะขอข้อมูลใบพันธุ์ประวัติพ่อนะครับเอามาส่งจดนะครับเป็นแบรนด์ของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็น น้องสงกรานต์ TF นะครับ TF 01เลยนะครับ TF 01ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเปิดเป็นเลือดร้อยนะครับเลือดร้อยที่เป็นแบรนด์ของเรานะแบรนด์ TF นะ01แม่ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เสริมอาหารนะครับว่าจะเสริมอาหารไอ้นั่นอยู่นะครับว่าจะให้อาหารข้นอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไอ้นี่นะครับยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ให้ รอก่อนนะครับรอก่อน อันนี้คอกตัวผู้นะกั้นไว้จริงๆกั้นไว้นี่แหละคอกกั้นไว้ให้วัวออกลูกนี่แหละมันก็สามารถอยู่ได้นะครับอยู่ได้ คอกแค่นี้ก็เนี่ย ก็นอนเนี่ย ตามสภาพนะครับตามสภาพ ไปกินยากินยาดีๆละไป ก็ตามสภาพนะครับ เห็นคนแต่ หรือว่าหญ้าตรงนี้ไม่อร่อยยังไง เดี๋ยวเราไปดู วัวปล่อยแปลงที่เราปล่อยไว้นะครับกินเหมือนเดิมนะครับไม่กินก็คายทิ้งอย่างนี้แหละไม่เป็นไรกัดมาคายทิ้งก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่กิน โอ้ไม่ใช่ไม่กินกินไม่ดีกินพอดีอ่ะ ยังไม่ถึงที่กินนะครับ กำลังหาอยู่ ก็โอเคครับแต่กินเหมือนเดิมนะครับคายลงไปแล้วก็ม้วนกินเหมือนเดิม ไปดูฝูง ที่ปล่อยแปลงไว้ดีกว่า ลงมาถึงแล้วนะครับนี่หญ้า3ก้อนที่ม้วนไว้ไม่กินเลยนะครับเข้ามากินแค่เล็มแปลง เป็นแปลงหญ้าเพงโกล่านะครับเนี่ยแปลงหญ้าเพงโกล่าแปลงนี้ไม่ได้ตัดนะไม่ค่อยได้ตัดไม่ได้ตัดเลยแหละ ปล่อยให้วัวแทะเล็มอย่างเดียวเลยนะครับนี่ เอาเป็นแปลงสำรองนะครับแปลงสำรองไว้วันไหนที่เราอยาก ติดภารกิจยากๆนะครับ มือใดที่เฮายากๆมือใดที่เฮา พอมีเวลาจังซี่เนาะ เตรียมงานเตรียมอะไรไม่ทันนะครับก็นี่แหละครับ ช่วยได้นะครับช่วยได้เนี่ย เป็นไงครับเนี่ย สุดยอดแล้วเนี่ยกินไหม ผู้ละหยา ผู้ใดกินได้หลายก็อิ่มหลายแล้วครับ มันจะมีแม่แน่แม่นี่ที่ผ้ามูเลาะเนี่ย เห็นไหมครับ ขอบนี่เป็นแปลงแพงโกล่าที่มันลามไปนะครับเนี่ย แปลงนี้เป็นแปลงหญ้า แพงโกล่าที่ผมปลูกต้นยางนาไว้100 ต้นนะครับ100 ต้นเนี่ย100 ต้นเหลือแต่ซากแล้วครับเนี่ย ต้นรอดก็รอดต้นบ่รอดก็บ่รอดความหมายของการปลูกไว้คือปลูกไว้กิน เห็ดนะครับปลูกกินเห็ด เนี่ย จังซี่แหละเนี่ยกินเบื้องหญ้านะครับ กินอยู่นี่ เบิดมือกัน อิ่มนะครับเนี่ย แพงโกล่าถามว่าแพงโกล่าดีไหมดีนะครับดีผมก็บอกเลยนะครับว่าดีแต่ว่ามัน ต้องอยู่กับพื้นที่นะครับพื้นที่น้อยๆอันพื้นที่น้อยๆสิปลูกแพงโกล่ามันก็บ่พอกินเนาะครับจังซี่เนาะแต่ว่าถ้าคุณมีพื้นที่เยอะ พื้นที่ตอบโจทย์นะปลูกได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าดี ดีทุกหญ้านั่นแหละแต่ว่าถามว่า ปลูกหญ้าแพงโกล่าดีไหมถามผมผมก็ว่าดี ปลูกงาในดีบ่ถามผมผมก็ว่าดีเนี่ยแพงโกล่าอย่างเงี้ย กินดีบอกว่ากินดี ดีที่หนึ่งเลย วัวกินดีที่หนึ่งเลย เอาหญ้าแพงโกล่ากับหญ้า มันมาเลมาให้น้ำกันกินหญ้าแพงโกล่านะครับแต่ว่าประเด็นอยู่คือ เราไม่มีพื้นที่ปลูกแพงโกล่าพอหรือว่าพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกแพงโกล่านะครับ ที่จะพอสำหรับวัว10ตัวแม่พันธุ์10ตัวนะครับกับตัวผู้เลือดลอยเราก็เลยต้องได้ตัดไปปลูกหญ้าในนะครับ ซึ่งหญ้าไหนมันก็น่าจะกินเพราะว่าความจำเป็น บ่มีหญ้ากินก็ต้องกินนะครับ แพงโกล่าแปลงนี้เป็นแปลง ประมาณ6ปีนะ ผมขยายออกมาน่าจะแปลงนี้น่าจะมา 4-5 ปีได้แล้ว6ปีที่แล้วอยู่แปลงนั้นนะครับผมเอามาปลูกได้ จากตารางเมตรได้ฮอด10ตารางเมตรบ่ฮอดนะครับไม่ถึง 6-7 ตารางเมตรนะครับ พวกนี้ก็เอาเข้ามา เนี่ย ถ้ามีพื้นที่เยอะๆนะผมว่าปลูกแพงโกล่าได้เลยนะปลูกหญ้าได้ก็ดีเบิดแล้วครับหญ้าลูซี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งลูซี่ข้างในเนี่ย ปีที่แล้วผมปลูกไว้นะลูซี่ ผมหว่านไว้กับตอนในอันนั้นแหละในไฮนานั่นแหละผมซื้อท่อนพันธุ์มาน้ำกันนั่นแหละ ไม่ค่อยได้เข้ามาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับเพราะมันแรง มันนี่ยังก่อมันฝนลงหลายแล้วก็มันแรงไปเลยนะครับฝนลงแล้วก็แรงไปเลย นี่เป็น ของน้ำ นี่ลูซี่นะครับนี่ ร่องรอยลูซี่ที่เหลือนะครับผมเอาปั่นหวานไว้ ปั่นหวานปุ๊บ ฝนดีตาย พอฝนดีแล้วแบบที่นี่แรงต่อเนื่องแบบที่นี่โอ้เนี่ยนะครับผมเอามาปั่นไว้แล้วรูทรงลูซี่นะครับนี่ร่องรอย ถามว่าดีไหมดีนะครับถ้าเรามีพื้นที่เยอะนะมันวัดกันอยู่ที่พื้นที่เนาะครับ ปลูกหญ้าไหนดีกว่ากัน ดีหมดนะครับ เขาบอกสั้นเขาเจ้าสิได้ปลูกหญ้าเนเปียสับขายเลยครับแม่นบ่ คันว่าสั้นเพิ่นสิได้ปลูกหญ้าแพงโกลาเฮ็ดก้อนแห้งขายเลยครับแม่นบ่ครับ คันว่าสั้นเพิ่นสิได้ปลูกหญ้าในไว้ให้งัวกินให้ควายกินนะ มันดีทุกอย่างแต่ว่ามันเหมาะสมกับพื้นที่ของเราไหมนะครับ ถ้าพื้นที่มี100 ไร่เนี่ยโอ้ปลูกหญ้าอย่างกับพ่อครับ พื้นที่100 ไร่เนี่ยปลูก ลูซี่รวด หว่านไถหว่าน ถ้าฝนลงอย่างเดียวนะครับอย่าง แต่ว่าถ้าเรามองว่าพื้นที่100 ไร่ปลูกเพื่อ ทำเป็น พาณิชย์เชิงพาณิชย์ด้วยเฮ็ดขายด้วยน้ำก็จะเป็น อาจจะเป็นหญ้าเนเปีย กับแพงโกล่าไปจังซั่นเนาะครับเพราะว่าหมดนี้มันสิอัดก้อนได้เนาะเอา จังเนเปียก็สับขายสดตันละจังซี่เนาะจังแพงโกล่าก็สิเฮ็ดเป็นก้อนแห้งได้จังซี่เนาะเนี่ยมันสิอยู่ประมาณนี้เลยครับมันบ่แม่นว่าสิปลูกหญ้าลูซี่100 ไร่เลยนะครับ งัวมี10 ตัวปลูกหญ้าลูซี่100 ไร่มันก็ หรือว่าวัวมี 20-30 ตัวปลูกหญ้าเป็น100 ไร่นะมันก็ อันนี้นะครับ อย่างหญ้าแพงโกล่าเนี่ยถ้าเรามีเยอะหรือว่ามีพื้นที่เหมาะสมเราสามารถจะปลูกได้นะครับแล้วก็อัดแห้งได้แต่ว่าของผมเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ ผมไม่ได้มองถึงว่าต้องมีพื้นที่ทำเป็นหญ้าแห้งนะครับเพราะว่าขนาดหญ้าสดนี่ก็ยังยากอยู่นะครับสิไป หญ้าสดก็ยังบ่พอกินอยู่สิไปหาหญ้าแห้งอีกก็โอ้ยากอยู่นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มตลอดทั้งวันแหละครับโอ้สายช็อตไฟผม ขึ้นตัวงัวหมูนี่กันยางเดียวได้ครับเนี่ยแต่เบิ่งเด้อบ่เฮ็ดอิหยังเด้ รู้นะเนี่ยแต่เบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อครับหญ้าเต็ม ตายอยู่เด้เพิ่น ยางเด้อครับแบบที่นี่แต่ว่า มันเดินสำรวจ พอมันถึงจุดหนึ่งมันก็กินคือเก่านั่นแหละครับ เป็นสัญชาตญาณอยู่แล้วนะครับ คันปล่อยออกให้ยางไปทำเลก็สิปุ่นแหละครับผมว่าไปฮอดโคราชพุ่นแล้วนะ จักสิอิ่มหรือบ่อิ่มยางอย่างเดียวนะครับเนี่ย พื้นที่นะครับ ก็บรรยากาศ ที่ พาชม ข้างล่างนี้ก่อนนะครับแปลงหญ้าเดี๋ยวมาเชิญดูตรงนี้นะครับเนี่ย นี่คือร่องรอยแปลงหญ้าแปลงแรกที่ผมซื้อพ่อนพันธุ์มา300 บาทนะครับ แพงโกลาผมซื้อมาปลูกประมาณ6 ปี 7 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีหรอกหญ้าไนนะครับ แต่แพงโกลา ผมก็ขยายขยายค่อยๆขยายออกไปนะครับปลูกก็นี่ ถามว่ามันตายบ่มันบ่ตายหรอกครับจังไหนก็บ่ตายนะเดี๋ยวมีน้ำมีอะไรก็แตก ใหม่พักฟื้นไว้สัก พักแปลงไว้ 4-5 เดือนแตกไหมก็นะนี่ พอลงมานี้ก็เป็นแปลงนาเก่านะแปลงนาเลยปลูกในแปลงนาเลยนะครับไม่ได้ปรับไม่ได้ถมไม่ได้อะไรเลยแค่ทำถนน ก็คือดันดินจากไหนาเนี่ยขึ้นมาเฮ็ดถนนเนาะครับจ้างคนก็ปลูกเลยแปลงนี้10 ไร่เนี่ย10 ไร่ 10 ไร่นี่ปลูกหญ้าไปแล้วเหลือ2 ไร่กว่าๆนะยังไม่ได้ปลูกเพราะว่าแต่ก่อนมันปลูกลูซี่ไว้แล้วแต่ว่าปีที่แล้วน้ำท่วมมันตายนะครับ อันนี้ก็หญ้ามันมาลีนี่ครับมันมาลีนี่ ก็รอตัดเหมือนเดิมนะครับถามว่างามบ่นี่งามนี่ครับพี่แกนี่งามหมดย่างคักกันนี่นี่ ที่น้ำขางน้ำแกนี่งาม หุ่นหญ้าในแปลงเขาตัดเมื่อเช้า ถ้าอย่างไปเบิ่งเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่เรามีเขาเรียกว่าอะไร เรามี พื้นที่ที่เป็นต่อนะครับพื้นที่ที่เหมาะสมพื้นที่ ในการทำคอกวัวมันได้เปรียบนะครับหนึ่งคือเราไม่ต้องไปไกลกลับมาเด็กๆดื่นๆสามารถมาเฮ็ดได้เด้อครับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มกุ๊กกุ๊กกักกักอยู่ในแปลงหญ้าได้นะ ไม่ใช่ว่าไปนาแบบแปลงหญ้าอยู่5-6 กิโลตรงนี้โน่นนี่นั่นไปว่าแม่นนะครับนี่ ของเรานี่ บ้านเราก็ข้ามถนนไปแค่นั้นนะครับนี่ พื้นที่เราเหมาะสมนะครับนี่ ผมก็เลยมองว่าพื้นที่ผมมันได้เปรียบเรื่องเชิงพื้นที่นะครับในการทำ ปลูกหญ้าในการเลี้ยงวัวนะ เหมาะนะครับ จะเอาวัวไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ผมยังไม่เคยเอาวัวไว้นาสักทีเลยนะ เคยแต่เอาตอนเย็นก็เอากลับเข้าคอกนะเห็ดตะปูนะครับมื้อนี้เห็ดตะปูมีหลายเห็ดดอกหนึ่งดอก สองดอกนะครับเห็ดตะปูไป สองดอกเราอยู่พุ่นฟังพุ่นมีอีกนะครับหลายดอกนะครับมื้อนี้เห็น5-6 ดอกนะครับเห็ดตะปูนะครับ เป็นบรรยากาศให้ชมนะครับเนี่ยบรรยากาศ อันนี้คือเสร็จสับภารกิจ1 วันแล้ว เรียบร้อยแล้วกะ ท่อน้ำเมื่อเช้านี้ก็ได้เก็บไว้แล้วนะครับไม่ได้เอาลงไว้ในสระแล้วเพราะว่าปล่อยวัวลงมาเดี๋ยวท่อน้ำเรายืมมาเราก็ต้องรักษาให้กับเจ้าของที่เรายืมมานะคือเราก็เก็บม้วนไว้ บ่ให้งัวมันเหยียบนะครับเดี๋ยวพอ เสร็จภารกิจวัวอะไรหรือว่าเครื่องตัดหญ้าเราเรียบร้อยแล้วเราจะค่อยมาสูบต่อนะครับเพราะมันยังไม่เต็มสระนะ นี่แหละครับค่าตะลีล่าเนาะ จริงๆอ่ะผมรีบสูบให้มันเต็มสระได้แล้วก็ดีนะว่าอย่างนี้นี่ค่าตะลีล่า ลีล่าอยู่ จริงๆแปลงหญ้านี้ก็จะเก็บไว้ให้ตอน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนหว่านข้าวนะครับตอนหว่านข้าวแต่ว่าก็ได้หมดแหละเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ รองรับนะครับเหมือนกับว่าที่พูด ไว้เมื่อกี้แหละวันไหนที่ไม่สะดวกตัดหญ้าวันไหนที่อุปกรณ์ตัดหญ้าพังตัดหญ้าอะไรก็เนี่ย ก็ปล่อยมาแทะเล็มในแปลงพวกนี้คือลวดไฟฟ้าที่เราใช้ไว้นะครับเนี่ยถ้าไม่มีลวดไฟฟ้าไม่อยู่นะครับยังไงก็ไม่อยู่ครับวัวผม เพราะว่าเรารู้จักวัวของเรานะครับเนี่ย แปลงนี้เป็นแปลง หญ้าไหนนะครับตัดไป2 รอบ 3 รอบมั้งแต่ว่ามันเป็นหวานแห้งนะ แล้วก็ได้ตัดอีกแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็วนขึ้นมาตัด วางแผนไม่รู้จะวางยังไงนะครับตอนนี้แผนเรื่องการ ตัดหญ้าเพงโกล่า แปลงนี้หญ้าเพงโกล่าน่า จะสู้กับหญ้าหวายยากนิดหน่อยแต่ไม่ตายนะแต่ว่าสู้ยากเพราะว่าวัวมันชอบจะมาแทะเล็มแปลงนี้นะครับ มันมีหญ้าหวายน้ำลายนะครับแต่แปลงนี้ผมถือว่าผมปรับได้เสมอมากเลยแปลงนี้ ในน้อยนี่แหละครับเนี่ยประมาณโอ้ยจากตารางเมตรเนี่ย 30-40 ตารางเมตรป่ะ ผมถือว่าผมปรับได้ดีกว่าย่างครับนะครับแปลง ให้น้ำนี่เสมอทั้งแปลงปิ๊บเลยนะครับเนี่ยแปลงเนี่ย แต่ไม่ค่อยได้ให้น้ำ เพราะว่าระบบน้ำของเรายังไม่สมบูรณ์นะระบบน้ำของผมยังไม่สมบูรณ์นะครับ หนึ่งไม่สมบูรณ์ ในเชิงที่ว่าต้องได้ต่อท่ออยู่ถ้าจริงๆอ่ะถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆอ่ะผมจะต้องฝังท่อลงไปในพื้นเลยนะครับแล้วก็เปิดวาล์วเลยนะครับ ทำอย่างนั้นแหละมันถึงจะแบบ ผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะใส่ผู้นั้นผู้นี้มาเปิดมาปิดก็ได้นะครับมันก็เลยแบบ ตอนนี้ก็ยังเวลาจะรดน้ำอะไรตัวเองต้องผมก็ต้องได้มาต่อนะครับต่อท่อลงหันแปลงนั้นแปลงนี้อยู่นะครับถ้าเป็นระบบที่เราฝังท่อลงในคันแทนาหรืออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดวาล์วเอาเลยจริงๆเนาะ อย่างนั้นอ่ะมันน่าจะสมบูรณ์ กว่านะ แต่ว่าในอนาคตนะครับในอนาคตเราก็ต้องมองเผื่อไว้ในอนาคตนะครับทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนะครับเงินทุนนะครับ ทุนไม่เยอะก็ค่อยๆทำไปสะสมไปนะครับสำหรับคนทุนเยอะแล้วก็ เขาก็ทำสำเร็จได้ภายในวันเดียวพริบตาเดียวเขาก็สำเร็จนะครับ อันนั้นก็ ขึ้นอยู่กับเงินทุนด้วยนะครับของเรา อ้างเขาเอิ้นนี่ก็อ้างอิงกัน บ่ค่อยได้นะ อ่ะ อันนี้ก็ เบิ่ง ถังเฮาเนาะครับนี่คือถังถอสระอังถัง ถอสระอังถัง ถังหมักเปลือกมะล้างหมักยี่แล้วโกดังนะครับโกดัง แต่ว่ามันเป็นถังเปล่าเลยเป็นถังเปล่านะครับถังเปล่า นี่ แน่นๆเลยนะครับ 10 ถังได้ยังไม่ได้เปิดปีหนึ่งแล้วนะครับปีหนึ่งแล้วเดี๋ยว มีโอกาส2 ปีที่2 ปี 2 ปี 4 ปี 6 ปี 8 ปี 10 ปี 2 ปีจะมาเปิดให้ดูนะครับเปิดมาล้างมากิด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยสอบถาม หรือว่าแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับอย่างของสมาชิกที่ถามว่า นาได้ถมไหมไม่ได้ถมนะครับก็เป็นนาพื้นที่ปกตินี่แหละแต่ว่าเป็นลักษณะพื้นที่ตรงนี้เป็นนาโนนนะครับเป็นนาโนนบ่เป็นนาคุมนะครับระบายน้ำได้นะครับระบายน้ำได้ ระบายน้ำได้แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาอย่างต้องบอกที่นะครับ อันนี้หญ้าเราก็สำรองไว้กินไม่กินก็อย่างนั้นแหละ อันนี้ก็รางหญ้าก็ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมใหม่ไม่ซ่อมใหม่ก็ยังใช้ได้อยู่ เป็นไรครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ